ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะ ทั้งแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น แล้วก็แพ้อากาศค่ะ โดยเฉพาะแพ้อากาศเนี่ยก็คือเป็นหนักมากค่ะ อากาศหนาวนิดหน่อยหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยก็คือจะไม่สบายค่ะ จะมีอาการไอจามแล้วก็คัดจมูกตลอดเวลาเลยค่ะ ก็คือลำบากมากรู้สึกทรมานมากเลยค่ะเมื่อก่อนนะคะ จนคุณแม่ค่ะแนะนำเจลตัวนี้ให้ก็คือซื้อเจลตัวนี้มาให้ทานนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้โดยเฉพาะเลย ก็คือทานตัวนี้ค่ะ ทุกวันค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนทานอาหารเช้านะคะ
พกพาง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ แกะก็ง่ายนะคะ ทานง่ายอร่อยมากเลยค่ะ
หลังจากที่ได้ทานเจลตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ค่ะมันก็ดีขึ้น จากที่เคยแบบว่าคัดจมูกหรือว่าจามติดต่อกันก็คือเริ่มไม่มีอาการจามไม่มีอาการคัดจมูกหรือว่าเป็นมากเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ยังรู้สึกอีกด้วยว่าเหมือนร่างกายอะค่ะรู้สึกเอ่อไม่ได้เหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนล้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือทำนู่นทำนี่นิดหน่อยก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยง่ายอ่อนล้ารู้สึกง่วงรู้สึกซึมแต่พอทานเจลตัวนี้ติดต่อกันนะคะก็รู้สึกว่าเอออาการพวกนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นแถมภูมิแพ้ที่เป็นเมื่อก่อนหนักๆก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพนจิตเมฆกล่อม อายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่ชลบุรี เป็นพนักงานโรงงาน ทำงานมาก็เป็นเวลานานเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ ก็ทำมานานได้เกิดมีอาการโรคภูมิแพ้ ไอจาม ปวดเมื่อยตามร่างกาย ไอจามน้ำมูกไหล เป็นหนักๆขึ้นก็ถึงกับปวดตาอะไรเงี้ยค่ะ ไปหาหมอ ไปปรึกษาหาหมอ แล้วก็ได้ยามาทาน อาการก็บรรเทาก็ดีขึ้นเป็นระยะ ก็ถ้าเกิดไม่ได้ทานยา อาการก็กลับมาเหมือนเดิม แล้วก็นอนหลับก็ไม่สนิท พักผ่อนน้อย แล้วมาเจอญาติเขาก็เลยแนะนำให้ทาน UMI เป็นเจล ทานง่าย ทานวันละหนึ่งซอง แล้วก็ทานมาสักระยะหนึ่ง อาการก็ดีขึ้น ไอจามน้ำมูกไหล ปวดปวดเมื่อยๆก็ ดีขึ้น ก็รู้สึกหลับสนิทขึ้น ตื่นมาก็รู้สึกสดชื่น ทานมาตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาสองปีแล้ว อาการก็ดีขึ้น ก็ขอขอบคุณ UMI ที่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดีขึ้น จะทาน UMI ต่อๆไปเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณ UMI มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรัตนากรีวงศ์นะคะ อดีต พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ในขณะนี้ก็เป็นอาจารย์ของวิทยาลัยนานาชาติแห่งหนึ่งนะคะ พบว่าสามีนะคะป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ นะคะ เราก็ลองเอาเอเจลไปกินไหมนะคะ เพื่อช่วยให้แบบในเรื่องของ ภูมิคุ้มกัน เม็ดเลือดขาวเวลาไปให้คีโมอะไรเงี้ย ตอนแรกก็สามีนี่เขาปิดใจไปเลย แต่เราก็ต้องแอบใส่ไปในนมบ้าง ใส่ไปในโปรตีนอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขากินทีละนิดทีละนิด ก็ปรากฏว่า ก็ผ่านนะคะ เม็ดเลือดขาวผ่านตลอด ให้คีโมได้ตลอด ไม่เคยโดนปฏิเสธคีโม เป็นลูกค้ามา ตอนนี้ก็จะสี่ปีแล้วนะคะ คือส่วน ส่วนตัวดิฉันเองนะคะ สำหรับ เอเจลนะคะ ตัวนี้ค่ะ UMI พระเอกนะคะ ตัวเองเป็นคนแพ้ ภูมิแพ้ทุกอย่าง แพ้อาหารทะเล แพ้น้ำยาล้างจาน แพ้นู่นนี่นั่นนะคะ เมื่อก่อนทานไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ มีพอสั่งอาหารทะเลมา สั่ง UMI ไปก่อนเลยค่ะ หนึ่งซอง แล้วก็เออกินได้ไม่เป็นอะไรนะคะ ร่างกายปกติปกติผื่นต้องขึ้น หน้าขึ้นนะคะ แขนขานะคะ พอ UMI เข้าไปก่อน โอ้โห อาหารทะเล มันเหมือนกับ เอ่อ อาหารที่เราไม่เคยแพ้มาเลยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ยิ่งเรื่องจริงนะคะ ดิฉันคิดว่า เนี่ยค่ะ ดิฉันก็ทานมาสี่ตัวนะคะ คือให้สามีก็คือตัว UMI นะคะ ฮาร์ท แล้วก็ อันนี้ค่ะ มิน ทุกวันนะคะ แต่ตัวเองก็คือ UMI กับ อันนี้ค่ะ เอ็กโซ นะคะ เอ็กโซ เพราะว่าทานแล้วก็ บอกว่าปรับฮอร์โมนให้ผิวสวยอะไรเงี้ย เราก็ยังติดสวยอยู่นะคะงั้น เอ็กโซ ทานทุกวันนะคะ กับ UMI ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็สามีก็คือก็ยังให้ยังให้คีโมได้อยู่ ทั้งๆที่เขาเองอะ ปิดใจมาตลอดนะคะ แต่เราก็คิดว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไม่รู้สินะชอบอะคือมาตั้งมันคือเป็นลูกค้ามาสี่ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆได้ลองดูนะคะ เผื่อว่าใครมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้โควิดก็เยอะนะคะ คิดว่า เอเจลช่วยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.